TM รุ่นนี้มีแค่ Popular Vote แต่ไม่มีรองป๊อปครับ Popular Vote ได้แก่ TM 28 น้องแพรไหมฮะ แพรไหมครับลูก เชิญด้านหน้าเลยลูก มาด้านนี้เลยก็ได้ฮะ
ฮัลโหลพี่กิตตี้ครับขออนุญาตสักครู่
ครับ
รุ่น7-10 นี้นะครับ ขออนุญาตส่งกำลังใจให้น้องๆน้องคนหนึ่งแล้วกันเนาะฮะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย แล้วก็ไม่สามารถ ขึ้นมาได้ยังไงส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเนาะ ครับผม
เอาละฮะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดน้องๆ พี่แนทฮะเราประกวดกันมาตั้งแต่ช่วงบ่าย จาก 60 กว่าคนเราจะคัดเหลือ 12 แล้วนะฮะ เอาละฮะ ในรุ่น TM ที่ผ่านเข้ารอบมีดังต่อไปนี้ TM 02 วิกกี้ TM 59 ปลายฟ้า59 ปลายฟ้าครับ TM 09 โบนัส TM 36 การ์ตูน TM 23 ลูกน้ำ TM 25 ดีน่า TM 15 โฟกัส TM 46 อันดา เหลือ2ที่สุดท้ายครับ TM 04 ครับโบนัสครับ TM 44 ครับอะตอมครับคนสุดท้ายในรุ่น TM ขอเสียงปรบมือฮะ และขอเสียงปรบมือให้กับน้องที่ไม่ผ่านเข้ารอบลงขวามือเลยลูก ลงขวามือเลยฮะ ลงด้วยความรวดเร็วนะฮะสองด้านเลยนะลูก ขออนุญาตเช็คอีกนิดนึงลูก ด้านหน้า 02 วิกกี้ 04 โบนัส 09 โบนัส 15 โฟกัส 23 ลูกน้ำ 25 ดีน่า 28 แพรไหม 36 การ์ตูน 44 อะตอม 46 อันดา 59 ปลายฟ้าครับ ขอบคุณครับ น้องๆซ้ายมือเลยลูกไปเตรียมความพร้อมครับประกวดในรอบต่อไป